มาถึงโค้งสุดท้ายจนได้ค่ะสำหรับคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลด้วยข้อกล่าวหาล้มล้างและเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองถ้าประมวลแนวทางการวินิจฉัยอาจไม่ใช่แค่ข้อกฎหมายแต่จะหมายถึงสถานการณ์บ้านเมืองและการเมืองไทยไปด้วยค่ะโดยเฉพาะที่มาของศาลรัฐธรรมนูญที่ถูกอ้างอิงว่าเป็นศาลการเมืองซึ่งต้องพิจารณาทั้งจากหลักนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ประกอบกันเป็นคำวินิจฉัยคำร้องค่ะ ตลอด สามถึงสี่ เดือนนี้พรรคก้าวไกลเปิดแถลงชี้แจงข้อกล่าวหาและเน้นย้ำในข้อต่อสู้คดียุบพรรคมาโดยตลอดและครั้งหนึ่งก็เป็นเหตุให้กกต.ออกมาแถลงโต้กลับจนกลายเป็นข้อครหาว่าคู่กรณีในคำร้องเปิดไต่สวนกลางอากาศและเป็นข้อสังเกตว่าอาจเกี่ยวข้องกับแนวทางการพิจารณาโดยคำสั่งเมื่อวานนี้กรณีศาลไม่เปิดไต่สวนคำร้องรวมถึงก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญเปิดเวทีพบสื่อมวลชนและพยายามชี้แจงทำความเข้าใจในกระบวนการทำงานด้วยถ้อยแถลงที่ว่าศาลมีช่องทางในการสื่อสารน้อยและบางเรื่องก็ไม่สามารถสื่อสารได้ทั้งหมดเพราะจะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศนี่อาจหมายถึงนัยยะของคำวินิจฉัยที่จะตามมาก็เป็นไปได้ประมวลจากข้อกฎหมายก้าวไกลต่อสู้หักล้างข้อกล่าวหากับกกต.คือการบอกว่ากระบวนการฟ้องหรือยื่นคำร้องไม่ชอบด้วยกฎหมายพรรคการเมืองไม่เป็นไปตามมาตรา เก้าสิบสอง ประกอบ เก้าสิบสาม คือไม่เปิดรับฟังผู้ถูกร้องไม่เปิดไต่สวนข้อเท็จจริงและไม่มีการรวบรวมพยานหลักฐานขณะที่กกต.ชี้แจงว่ายื่นฟ้องตามมาตรา เก้าสิบสอง เท่านั้นโดยอ้างถึงคำวินิจฉัยเดิมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ซึ่งมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าศาลสั่งให้พรรคก้าวไกลหยุดกระทำการหาเสียงด้วยนโยบายการแก้หรือว่ายกเลิกกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เหตุเข้าข่ายล้มล้างการปกครองอยู่แล้วค่ะ ถ้าจะดูตามข้อกฎหมายข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลคือกระบวนการฟ้องของกกต.มิชอบนั่นเท่ากับว่าก้าวไกลหวังจะล้มกระดานด้วยเชื่อว่าไม่มีเหตุที่จะบ่งชี้ถึงความผิดเพราะฉะนั้นจะไม่มีการยุบพรรคเกิดขึ้นแต่ในมุมของกกต.ก็อ้างถึงบรรทัดฐานของการฟ้องที่มีอยู่แล้วนั่นก็คือคำร้องยุบพรรคไทยรักษาชาติก่อนหน้านี้ค่ะ แต่อย่างที่บอกไปค่ะศาลการเมืองอาจมีนัยยะเรื่องการเมืองอยู่ด้วยก็เป็นไปได้ถ้าวิเคราะห์ตามสถานการณ์ก็เป็นประเด็นอยู่ค่ะว่าการเมืองไทยสีส้มจะโตเกินไปไม่ได้ด้วยหลักคิดเสรีนิยมประชาธิปไตยและแนวปฏิบัติที่อาจก้าวกระโดดทำให้สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินที่ยังยึดโยงอยู่กับอนุรักษ์นิยมประชาธิปไตยเห็นสอดคล้องกันไปด้วยเพื่อลดขนาดของพรรคสีส้มลงงานนี้เลยถูกอ่านเกมกันค่ะว่าก้าวไกลโดนยุบแน่ๆและที่ก้าวไกลมั่นใจว่าไม่มีสสหนึ่ง ร้อยสี่สิบเจ็ด คนนี้แตกแถวไปเป็นอื่น แต่ก็มีข้อมูลค่ะว่ามีพรรคเตรียมเคลมอยู่แล้วไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คน แบบไม่ต้องรอถึง สามสิบ วันก็หาพรรคใหม่สังกัดได้ เพื่อไทยไหม ภูมิใจไทยหรือเปล่า พลังประชารัฐก็ด้วย แล้วที่จะถูกตัดสิทธิ์เพิกถอนสิทธิ์ตามโทษยุบพรรคก็ปาเข้าไป สิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้มีสสอยู่ หก คน ก็น่าจะทำให้พรรคสำรองอย่างพรรคก้าวใหม่เล็กลงจากก้าวไกลที่มีอยู่เดิมได้ แต่ก้าวไกลก็บอกแล้วนะคะว่ายิ่งตียิ่งโตเมื่อครั้งยุบอนาคตใหม่ ฟีดนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายปิยบุตรแสงกนกกุลออกจากการเมืองไป ก็มาเจอก้าวไกลที่มีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และนายชัยธวัชตุลาธนจบจากรุ่นสองนี้ก็เป็นที่คาดการณ์กันค่ะว่าจะเจอกับก้าวใหม่ ผู้นำรุ่นสามน่าจะเป็นนางสาวสิริกัญญาตันสกุลกับนายรังสิมันต์โรม รวมไปถึงคนหน้าใหม่ทางการเมืองที่เตรียมเปิดตัวอยู่ด้วยค่ะ ว่าแต่ คำร้องนี้จะมีจุดพลิกไหมก็ลุ้นกันอยู่ค่ะ จุดพลิกน่าจะอยู่ที่พยานบุคคลของก้าวไกลที่ชื่อสุรพลนิติไกรพจน์ความสำคัญอยู่ที่คนตีความข้อกฎหมายมาจากสถาบันเดียวกันค่ะ อาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์นี่คือ รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ อาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์ก็คือนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ เรียกว่ารั้วสถาบันเดียวกันนั่นก็คือสิงห์แดง รั้วเดียวกันที่ว่าอาจารย์นครินทร์วันนี้คือประธานศาลรัฐธรรมนูญ ในขณะที่อาจารย์สุรพลพยานบุคคลของผู้ถูกร้องค่ะ และเป็นนัยยะสำคัญที่บอกว่าเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของกกต.อยู่ด้วยและล่าสุดอาจารย์สุรพลส่งคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญไปด้วยใจความว่าคำร้องยุบพรรคต้องเป็นไปตามมาตรา เก้าสิบสอง ประกอบมาตรา เก้าสิบสาม การตีความกฎหมายต้องสอดคล้องทั้งระบบและเป็นเอกภาพ ไม่ก่อให้เกิดความประหลาด การเสนอแนวคิดไม่อาจเซาะกร่อนบ่อนทำลาย การยุบพรรคต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรม ธำรงรักษาไม่ใช่การทำลายประชาธิปไตยการแก้ปัญหาการเมืองที่ซับซ้อนด้วยการยุบพรรคไม่เคยทำให้เกิดทางออกหรือทางเลือกใหม่ มีข้อความทิ้งท้ายด้วยค่ะว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกรุณาใช้มโนธรรมวินิจฉัยชี้ขาดคำร้องด้วย และเมื่อวานนี้นายชัยธวัชตุลาธนให้สัมภาษณ์แสดงความมั่นใจในข้อกฎหมายที่ต่อสู้หักล้างข้อกล่าวหาจากกกต.ค่ะ ในขณะเดียวกันก็เปรยขึ้นมาว่าสถานการณ์การเมืองในเวลานี้ได้ยินมาว่าจะไม่ยุบพรรคแล้วค่ะ
ยังยังไม่ถึงเวลาผมคิดว่าเรารอฟังคำวินิจฉัยก่อน นะครับ ยังไม่ถึงเวลาครับยังไม่ถึงเวลาที่จะคุยกันเรื่องนั้นในพรรค
หรือว่าถึงยังไม่ถึงเวลาที่จะบอก
อะไรนะครับ
ยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกฝั่ง จะมีพรรคสำรอง
โอ้ยตอนหลังเขาบอกว่าน่าจะไม่ยุบแล้วมั้ง นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ตอนตอนหลังใครบอก
<laughs> มีโอกาสครับเรายังเรายังอย่าเพิ่งสรุปคืออย่างนี้ ผมว่าเรายิ่งต่อสู้คดีไปเรายิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ
ตอนวันที่เจ็ดแบบเหมือนมีแนวทางอะไรมาไหมวันที่แปดนี่พร้อมสตาร์ทเลย
วันที่แปดจะตั้งกระทู้สดถามนายกในฐานะผู้นำฝ่ายค้านดีไหม ดี
เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้สถานการณ์การเมืองไทยในเวลานี้ยังจำเป็นจะต้องมีการเมืองแบบสองขั้วเพื่อเป็นดุลอำนาจกันค่ะหากเจตนาจะทำให้ก้าวไกลเล็กลงก็เป็นไปได้ค่ะอย่างที่ตีความการกระทำทั้งจากคำวินิจฉัยเดิมและคำร้องที่กกต.ยื่นเพิ่มเติมนี้เป็นแค่ความผิดของปัจเจกบุคคลไม่ใช่การยุบพรรคแต่ทั้งหมดก็ต้องบอกว่ารอฟังศาลรัฐธรรมนูญเจ็ดสิงหาคมนะคะ สิบห้านาฬิการู้ผลค่ะ